สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Korndanai Chaiphayan นะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนการทำวิดีโอกราฟิกนะครับ โดยใช้โปรแกรม OBS นะครับ ซึ่ง วันนี้สิ่งที่จะมาสอนนะครับ ก็จะเป็นการใส่ข้อความนะครับ ให้มันวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ ครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิด โปรแกรม OBS ขึ้นมานะครับ ครับก็วิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ก็สามารถหาดูได้ตาม YouTube ทั่วไปนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องมา จัดเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ ก็ ในการทำนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง รูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เลือกเป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้มาดูทางปุ่มด้านล่างนะครับ ตรง Source นะครับกดปุ่มบวกครับ ก็จะไปแทรกวิดีโอมานะครับ เลือก Media Source นะครับ กดตกลงนะครับ กด Browse แล้วก็ เลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะทำนะครับ ครับ ตอนนี้วิดีโอมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ ให้เรา เพิ่มตัวอักษรนะครับ กดปุ่มบวกเหมือนกันครับ แล้วก็เลือกแท็กนะครับ กดตกลงนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลอง ทำเหมือนกับว่าเป็นการ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจะ ติดต่อในการจ้าง ศิลปินนะครับ ตามวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ ลองดูครับ ครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เราก็ทำเป็น basic นะครับ ก็เอาฟอนต์ธรรมดาแบบนี้นะครับ กดตกลงเลยนะครับ จากนั้นก็ให้มา ย่อให้เล็กลงนะครับ เพื่อปรับขนาดให้ พอดีนะครับ ซึ่ง ผมแนะนำว่าถ้าข้อความไม่ได้ยาวนะครับ เหมือนประมาณนี้นะฮะก็ให้ดึง ข้อความ ให้มันหลุดเฟรมไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่า ข้อความก็จะได้วิ่งแบบ วนลูปต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ ลากยาวแบบนี้ครับ ถ้ามันอยู่แบบนี้ มันก็จะ ดู ไม่สวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เลือกกดที่ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิกขวา Filter นะครับ จากนั้นก็คลิกขวา Add Scroll นะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยครับ ก็เราลองปรับได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เนี่ยฮะ ก็ถ้าเลื่อนไปสุดมันก็ เป็นความเร็วสูงสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆขยับมามันก็จะช้าลงนะครับ ส่วนด้านซ้ายมันก็ เหมือนกันนะครับ แค่สลับฝั่งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอันด้านล่างนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบ แนวบนล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในที่นี้ก็ผมจะเอาแบบ จากซ้ายไปขวาธรรมดาพอนะครับ นี่ฮะ ก็ปรับไปปุ๊บ ส่วนปุ่มด้านล่างนี่ก็จะเป็นการจำกัดของ ความกว้างหรือความสูงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับ ก็ ปิดไปนะครับ ใครจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงที่คำว่า loop ด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ข้อความนี้วิ่งไปโดย ไม่หยุดนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กมันก็ หายไปเลยนะครับ รอบเดียวจบ แต่นี่ก็คือวนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะวนไปเหมือนกับว่าไม่ได้หมดปุ๊บแล้วก็เริ่มใหม่เลยนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆของมันแบบนี้ตลอดนะครับ ติดต่อกัน แล้วก็กดโอเค กด close นะครับ ก็ เราได้มาแล้วนะครับ ก็ เราอยากจะเพิ่ม อาจจะเป็น ผู้สนับสนุนเราอาจจะเป็นโลโก้บริษัทอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถ จะกดที่บวกแล้วก็แทรกรูปภาพมานะครับ กด image นะครับ โอเค แล้วก็ไป browse ในนี้ผมขอเลือกเป็นโค้กกับช้างก็แล้วกันนะครับ อย่างนี้ครับ ซึ่งเราใส่ไปอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนกับ ตาม YouTube ทั่วไปที่เราเห็นนะครับ เวลาเขา ลงคลิปวิดีโอมันก็จะมี ข้อความที่แบบ อยู่ในเฟรมของวิดีโอนะครับ เราก็ ทำได้เหมือนกันนะครับ จะใส่กี่รูปกี่โลโก้ก็ได้นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างแค่2โลโก้นะครับ ก็ เหมือนกับว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ ก็ต้องใส่ไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น สำหรับโปรแกรม OBS เนี่ยครับ มันก็จะเหมาะสำหรับการแบบ สตรีมมิ่งนะครับ ซึ่งการสตรีมมิ่งก็คือ คล้ายๆกับการไลฟ์สดนะครับ ก็ มันจะไม่ค่อยเหมือนกับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนเป็นโปรแกรมตัวช่วยไลฟ์สดมากกว่านะครับ ก็ หลังจากนั้นเมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็สามารถ กดบันทึกนะครับ Record นะครับ และทุกอย่างก็จะวิ่งไปอย่างนี้ครับตลอด เมื่อเราพอใจแล้วเราก็กดหยุดนะครับ ซึ่งตัว OBS เนี่ยครับ นอกจากจะทำเป็นพวกข้อความกราฟิกที่วิ่งได้นะครับ มัน ยังใช้แบบ เวลาเรา สตรีมมิ่งครับ ตัวเองครับ เราสามารถกดบวก สามารถเลือกแบบ ให้เห็นหน้าของตัวเราได้ด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับ กดบวกแล้วกด Display Capture นะครับ กดโอเคอย่างนี้ครับ อันนี้คือหน้าจอของตัวเองนะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็ cancel ออกแล้วเราก็ต้องมากดลบ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับเบื้องต้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ ลองไป เล่นกันดูนะครับ หวังว่าจะ เป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสมมุติแบบ record สัก 20 วิไปให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิดีโอเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ดูนะครับ start ครับ ผมเอาแค่ 15 วิก็พอครับ ปุ๊บ เมื่อเรากด stop ปุ๊บ โปรแกรมมันก็จะบันทึกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ตัววิดีโอก็จะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ดูที่หน้าเดสก์ท็อปกันครับ นี่นะครับ
พื้น แล้วลมก็พัดพาเธอเข้ามา เติมแรงใจดอกไม้ที่ร่วงโรยในใจเคยอ่อนล้า
ครับ ก็ได้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะครับ ก็ มันสามารถเอาไปใช้ได้ในการ โปรโมทการขายสินค้าอะไรพวกนี้ครับ ในรูปแบบของ วิดีโอ หรือว่าเราจะทำเป็น ไลฟ์สดก็ได้นะครับ ในระหว่างที่เรากำลังพูดอยู่และเห็นหน้าตัวเองนะครับ ก็สามารถทำให้ข้อความวิ่งขึ้นมาได้ อาจจะเป็น ที่อยู่ของเราช่องทางการติดต่อ อะไรพวกนี้ครับ สามารถใส่โลโก้ของเราได้บริษัทของเราธุรกิจของเราได้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะ รู้ลึกกว่านี้นะครับ ก็ลองศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับ ทางช่อง YouTube ของ บุคคลอื่นๆที่เขาได้ทำไว้นะครับ มีเยอะแยะมากมายให้เราได้ศึกษานะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ